ก็เริ่มได้เลยนะครับสำหรับวิชาสังคมนะครับ
โค
ก็วันนี้ก็เป็นการ
อุน อู
เริ่มเรียน นะครับ อย่างจริงจัง นะรบกวนนักเรียนปิดไมค์ให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงมัน นะเสียงบางทีเสียงรอบข้างมันเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ นะครับ หากนักเรียนสงสัยก็สามารถ เปิดไมค์ถามได้นะอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาต share screen นะครับ อ่าเห็น PowerPoint ไหมครับมองเห็นเนาะ อ่าก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าไม่ได้เจอกันนานนะคุณครูชื่อคุณครูกฤษดานะครับ หรือว่าคุณครูหนุ่ยนะครับ ก็เป็นครู ประจำชั้นป หก แต่ว่าลงมาช่วยนะครับ สอนในชั้นป ห้า ในรายวิชาสังคมด้วยนะครับ แต่ว่าประวัติศาสตร์ก็ให้คุณครูนิวเนาะเพราะคุณครูนิวเขามีความสามารถในด้านนี้นะครับ ก็คุณครูนิวช่วยสอนวิชาประวัติศาสตร์โอเค อ่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันตามที่เราตกลงกันไว้ก็คือเป็นเรื่องของศาสนา ดังนั้นนักเรียนที่มีหนังสืออยู่ใกล้ตัวนักเรียนเปิดหนังสือนะครับ ไปเรื่องแรกได้เลยก็คือเรื่องของศาสนา นะครับ ดูสารบัญก็ได้เนาะเรื่องแรกศาสนา หัวข้อน่าจะเป็นเรื่องของความสำคัญของศาสนา นะครับอ่ะเปิดหัวข้อนี้นะ เรื่องความสำคัญของศาสนา นักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังคุณครูไปด้วยนะ จะได้เพิ่มความรู้ไปด้วยนะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เริ่มเลยเนาะ ศาสนาคืออะไร อ่าทำไมเราถึงต้องนับถือศาสนา อ่าอันนี้ก็เป็นคำถามเนาะชวนคิด เออจุดประสงค์หลักๆเลยคืออยากให้นักเรียนทราบว่าเฮ้ยศาสนาคืออะไร บางคนเคยได้ยินอ๋อก็ศาสนาก็คือศาสนาไงที่คนนับถือเออแล้วมันคืออะไรล่ะเออความหมายจริงๆนะที่ลึกซึ้งเดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะเรียนในเรื่องของตรงนี้กันนะครับอ่าต่อนะ ในปัจจุบันนะครับอ่าในโลกใบนี้นะครับ มีศาสนา นะมากมายแล้วก็ยังไม่รวมถึงลัทธิความเชื่อต่างๆนะครับ ซึ่งมีอีกมาก
ทราบค่ะไม่
เนาะ เยอะแยะไปหมดเลย ก็ แล้วแต่นะครับเราจะศรัทธา เรื่องของศาสนานะครับ มันเป็น เรื่องของเสรีภาพ อ่าถ้าพูดในทางกฎหมายเนาะก็คือเป็นเรื่องของเสรีภาพคำว่าเสรีภาพก็คือเสรีครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ อ่าจะต้องไม่มีการบังคับอะไรนะ ดังนั้น ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยพ่อของเราเป็นพุทธแม่เราเป็นพุทธเราจะต้องเป็นพุทธด้วย อันนี้ไม่จำเป็นครับ เมื่อนักเรียนโตขึ้นนักเรียนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนะเราศรัทธาในศาสนานี้ นะเราสามารถนับถือศาสนาได้เลยเนาะโดยไม่ต้องขออนุญาตใครนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเสรีภาพ เนาะเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องมี นะในปัจจุบันก็มีศาสนามากมายเนาะและที่ความเชื่อนะมากมายเลยที่เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้าหมายสูงสุดเป้าหมายสุดท้ายของทุกๆศาสนาเลยก็คือสอนให้คนเป็นคนดี นะครับดังนั้น นะอาจจะแตกต่างในเรื่องของอ่าหลักธรรมคำสอนหรือว่าพิธีกรรมต่างๆแต่ว่าเป้าหมายคือสอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกันหมดนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะ อ่า ในชั้นป ห้า เนี่ยเราจะเรียนหลักๆเลยนะก็คือสามศาสนา นะครับซึ่งเป็นศาสนาหลักๆที่เราจะต้องเรียนกัน นะ นักเรียนดูที่ภาพนะครับดูที่จอครูนะ อ่านักเรียนจะเห็นว่าที่จอครูที่ครูขึ้นไว้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของศาสนา อ่ามันก็คือสิ่งที่บ่งชี้บ่งบอกว่าเฮ้ยนั่นคือศาสนาอะไรนะอ่ะนักเรียนน่าจะพอรู้มองปุ๊บน่าจะพอรู้และตอบได้อันแรกเลยครับลองดูอันแรกครับ อ่าอันแรกนะครับที่เป็นวงกลมอ่ามีเสียงตอบมาก็คือพระพุทธศาสนานั่นเองหรือศาสนาพุทธนั่นเอง
พุทธศาสนา
นะครับเขามีชื่อเรียกชื่อเรียกนะรู้ไหมเขาเรียกชื่อชื่อเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าอะไรอ่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะครับอ่าเขาเรียกว่าวงล้อพระธรรมจักรครับอ่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเสมือนว่าชีวิตมนุษย์เนี่ย มีการเวียนว่ายตายเกิดหมุนเวียนเหมือนกับวงล้อที่มันหมุนไปนะตราบใดที่เรายังไม่บรรลุธรรมหรือว่ายังไม่ตัดซึ่งกิเลสเราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นนะครับนี่คือความจริงนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาเนาะอ่ะมาดูถัดมาครับอันถัดมาอันกลาง อ่าน่าจะรู้จักดีครับไม้กางเขนนะ
ศาสนาคริสต์
ครับ
สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์อ่าโอเคเนาะศาสนาคริสต์นะครับเป็นไม้กางเขนเนาะสุดท้ายครับสุดท้ายเป็นดาวและเดือน
นางเขน
อ่าดาวและเดือนเป็นศาสนาอิสลามโอเคโอเก่งมากเลยจำสัญลักษณ์ได้ก็โอเคแล้วอ่ารบกวนถามนิดนึงนะครับขออนุญาตถามห้องเรามีศาสนาคริสต์หรือว่าอิสลามไหมครับ
อิสลาม
อู้
ไม่มี
ไม่มี มีแต่พุทธอย่างเดียว
ไม่มีเป็น อ๋อเป็นศาสนาพุทธหมดเลยโอเคก็ไม่เป็นไร
พุทธหมดเลย อย่างละ
เป็นการเรียนรู้นะครับเรียนได้ครับไม่เป็นไรนะถือถึงว่าถือว่าจะอามันเป็นการศึกษานะครับไม่ผิดหลักศาสนาเนาะไม่เป็นไรเรียนได้ครับศึกษาได้นะครับให้รู้ถึงความแตกต่าง นะแต่เป้าหมายก็คือเดียวกันนะครับคือเป็นคนดีอ่ะต่อนะ ศาสนาต่างๆในประเทศไทยนะครับนะเราจะพูดถึงสามศาสนาหลักๆตรงนี้นะศาสนาแรกก็คือพระพุทธศาสนานะครับเขาบอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย
เตือนผู้รู้
ถือกำเนิดในประเทศอินเดีย
พิเศษ
เมื่อประมาณประมาณนะ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว อ่าศาสดาของพระพุทธศาสนาที่เรารู้จักก็คือ
นานกว่านั้น
พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองซึ่งพระนามเดิมท่านชื่อสิทธัตถะนะก่อนที่ท่านจะตรัสรู้นะแล้วก็เออออกเผยแพร่ศาสนานะครับอ่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีที่มาครับมีชื่อครับมีชื่อของพระองค์เนี่ยที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย อ่ามีมีความหมายครับ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่น แล้วก็ผู้มีปัญญานะบางคนอาจจะพูดว่าผู้รู้ผู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับก็คือเป็นผู้ที่รู้แจ้งทุกอย่างแล้วนะครับอ่าต่อนะ ศาสนาคริสต์นะครับ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณสัก สองพัน กว่าปีเหมือนกันเวลาไล่เลี่ยกัน บางคน อาจจะจำได้ว่าเฮ้ยมันห่างกันกี่ปีตัวเลขที่แน่ชัด เออมีครับมีครับดูดูจากไหนดูยังไงนับยังไงดูจากปีพุทธศักราชกับปีคริสตศักราชครับพศกับคศครับ อ่าต่างกันเท่าไหร่นั่นแหละสามารถ เดาได้ว่าศาสนาไหนนะครับเกิดก่อนแล้วก็ห่างกันเป็นระยะเวลาเท่าใดนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวขอคร่าวๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกทีหลังนะครับ อ่าศาสนาคริสต์นะครับถือกำเนิดในดินแดนปาเลสไตน์นะครับก็คือแถบๆนะอาหรับแถบๆนู้นเลยเนาะศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนะครับพระองค์เป็นชาวยิวนะส่วนผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเรียกว่าคริสตศาสนิกชนนะครับซึ่งนักเรียนอาจจะสับสน คำว่าศาสดากับพระเจ้า อ่าเคยได้ยินเนาะพระเจ้าพระเจ้าที่เขาเรียกพระเจ้าใช่ไหมครับ ศาสดากับพระเจ้าเนี่ยคือคนละคนกันนะครับ ไม่ใช่คนเดียวกันนะ อ่าคือคนละคนนะแต่ยกเว้นพระพุทธศาสนาเรา ศาสนาพุทธเราไม่มีพระเจ้าครับ มีแค่พระศาสดาพระองค์เดียวก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองแต่ศาสนาคริสต์เนี่ย เขามีครับเขามีพระเจ้าครับ พระเจ้าสูงสุดของเขาเนี่ยนะคือพระยะโฮวา อาจจะไม่ค่อยคุ้นเราอาจจะคุ้นแค่พระเยซูนะพระเยซูเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้าอีกทีหนึ่งนะครับเป็นผู้ไถ่บาปนะครับให้แก่มวลมนุษย์อันนี้คือตามความเชื่อของเขาเนาะอ่าในภาพนี้ก็คือเหตุการณ์ตอนที่พระองค์เนี่ยถูก ตรึงกางเขนนะครับจนสิ้นพระชน นะหลังจากที่พระองค์เนี่ยเผยแพร่หลักธรรมคำสอนก็เป็นธรรมดาแหละเนาะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด นะไม่ว่าจะเป็นระดับศาสดาหรือว่าใครก็ตามก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดานะครับก็สุดท้ายพระองค์ก็ ตายเพื่อไถ่บาปนะครับนะอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งเนาะนะในภายหลังนะอ่ะต่อนะ ศาสนาอิสลามอ่ะศาสนาอิสลามนะครับอิสลามเป็นภาษาอาหรับ นะหมายถึงสันติ อ่ะโอ้ขออนุญาตลืมพูดถึงถิ่นกำเนิดอ่าถิ่นกำเนิด อยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย โดยมีท่านนบีมูฮัมหมัด เออเราอาจจะเคยได้ยินชื่อท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดานะ อ่านบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดา แล้วพระเจ้าล่ะ เออบอกแล้วว่าศาสดากับพระเจ้าคนละคนกัน อ่าพระเจ้าของศาสนาอิสลามก็คือ อัลเลาะห์เคยได้ยินนะองค์อัลเลาะห์อ่าเป็นพระเจ้านะครับส่วนท่านนบีเนี่ยเป็นศาสดาผู้เผยแพร่ศาสนาอีกทีนึงเนาะ ศาสดานะครับก็คือท่านนบีนะครับ เรามักเรียกอิสลามว่ามุสลิมซึ่งมันมีความหมายครับ มุสลิมเนี่ยแปลว่าผู้สวามิภักดิ์ อ่านะดังนั้นอิสลามแล้วก็มุสลิมเนี่ยเป็นผู้ที่ถ้าแปลรวมๆแล้วก็คือผู้ที่รักสันติและก็สวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าของเขาเนาะอ่าดังนั้นศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะสอนให้ ให้ นะเขาเรียกอะไร ให้ผู้ที่นับถือศาสนาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งในหลักธรรมคำสอนของเขามากๆนะเพราะว่าคำว่ามุสลิมคือผู้สวามิภักดิ์จะต้องสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าของเขาเท่านั้นนะนี่คือหลักธรรมคำสอนนะก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะแต่เป้าหมายเดียวกันครับก็คือสอนให้คนเป็นคนดีเนาะอ่ะต่อมา
ต้องจดตรงไหนบ้างคะ
อ่านักเรียนไม่ต้องจดเลยครับ อ่านักเรียนไม่ต้องจดเลยเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้มีอยู่ในหนังสือแล้วแต่ถ้านักเรียนอยากจะ short note หรือว่าจะจดนะส่วนที่สำคัญ ก็ได้เหมือนกันนักเรียนจดลงในสมุดก็ได้ นะครับแต่ถ้า จะให้ดีนักเรียนก็ฟังที่ครูอธิบายนะครับแล้วก็ดูหนังสือประกอบไปด้วยแค่นั้นพอเนาะไม่ไม่คือเนื้อหาตรงนี้มันเป็นเนื้อหาที่บางส่วนที่เรารู้แล้วนะครับเราศึกษามาแล้วอาจจะลืมไปแค่นั้นเองนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวส่วนไหนเรื่องที่มันค่อนข้างยากหรือว่าที่นักเรียนต้องจำเดี๋ยวคุณครูจะบอกนักเรียนก็สามารถจดได้เลยหรือว่าระหว่างนี้นักเรียนฟังแล้วอยากจะจดก็ได้นะครับได้เหมือนกันเนาะจะจะได้จะได้มีสมาธิในการฟังนะครับอ่ะต่อนะ ศาสนา เออ มันคือรากเป็นเป็นปรากฏการณ์ทางจิตแล้วก็สังคมมันเป็นบ่อเกิดของเรื่องของคุณค่าแล้วก็วัฒนธรรมซึ่งกับมนุษย์เนี่ยมันมีความสำคัญกันมาก นะ มันจะผูกติดในเรื่องของความเชื่อครับ อ่าดังนั้น ศาสนา อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อก็ได้บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันเป็นเรื่องของเสรีภาพของเราเนาะ แต่ว่าศาสนาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับจะต้องมีนะสิ่งสำคัญนะครับห้าประการนี้ นะจะต้องมีสิ่งสำคัญห้าประการนี้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยต้องมีศาสดาครับ ศาสดาคือผู้ที่ ตั้งศาสนาหรือว่าผู้เผยแพร่ศาสนาก็ได้นะนี่เขาเรียกว่าศาสดานะจะเป็นศาสนาได้จะต้องมีศาสดาก่อน ต่อมาครับที่สำคัญไม่แพ้กัน คัมภีร์ครับคัมภีร์ศาสนา อ่าอาจจะเคยได้ยินคำว่าคัมภีร์นะมันคือที่บรรจุหลักธรรมคำสอน ของศาสนานั้นๆลงไป นะเป็นที่รองรับหลักธรรมคำสอนไปยกตัวอย่างเช่นพระพุทธศาสนานะครับเรามีคัมภีร์นะครับชื่อว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ บรรจุหลักธรรมคำสอนนะครับลงไปนะอันนี้ก็คือองค์ประกอบต่อมานะ ต่อมาครับนักบวช อ่านักบวชนะหรือว่าสาวกนะก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนแล้วก็สืบทอดศาสนาด้วยนะครับให้ศาสนาคงอยู่ต่อไปนะเขาเรียกว่านักบวชนะ ต่อมาครับศาสนสถาน หรือว่าสถานที่สำคัญของศาสนา นะปูชนียสถานก็คือจะต้องมีนะครับสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อ่าอย่างศาสนาพุทธเรา ก็จะมี วัดใช่ไหมครับอ่าวัดเป็นศาสนสถานมีโบสถ์มีวิหารเจดีย์อะไรต่างๆนะศาสนาคริสต์เขาก็มีโบสถ์ของเขา เนาะอิสลามเขาก็มีสถานที่ของเขาเรียกว่ามัสยิดนะบ้านใครที่อยู่ใกล้ชุมชนอิสลามน่าจะคุ้นเคยเนาะเป็นเวลาเช้าๆเวลาเย็นๆเขาก็จะเปิดเพลงบทสวดนะครับนะนั่นนั่นคือเรื่องของศาสนสถานของเขา
ได้ยินทุกเย็นไป
นะครับอ่ะต่อมาก็คือสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายนะครับที่แสดงออกของศาสนานะครับอันนี้ก็ที่เราเรียนไปแล้วเนาะสัญลักษณ์นะครับอ่ะดูต่อเนาะ อ่ะมาเรื่องที่สำคัญเลยก็คือความสำคัญของศาสนาครับ มาดูกันว่าศาสนามีความสำคัญอย่างไรทำไมเราถึงต้องนับถือศาสนา เออไม่มีได้ไหมเออ มีครับมีอันนี้ยกตัวอย่างคุณครูมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นชาวต่างชาติ เออคุณครูก็
อืม
ถามเขาว่า เขาพูดไทยได้เนาะถามเขาว่าเอ้ยอยู่คุณมีศาสนาไหมเขาบอกว่าเขาไม่มีศาสนาเขาไม่รู้จักศาสนาคืออะไร เอออ้าวแล้ว เวลา ไม่สบายใจเวลาอะไรเงี้ยอยู่จะพึ่งพาอะไรยังไงเขาก็บอกไม่เอาพึ่งตัวเองนะครับศรัทธาตัวเองเออก็ก็เป็นอะไรแปลกๆดีนะครับก็มันเป็นเรื่องของเสรีภาพอะครับเนาะบังคับกันไม่ได้ อ่าแต่ ความสำคัญของศาสนาเนี่ยที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเข้าใจเองว่าทำไมเราถึงต้องมีศาสนา นะ อ่ะดูต่อเนาะ ความสำคัญของศาสนานะครับ อันแรกเลยเขาบอกว่าศาสนาเป็นบ่อเกิดศิลปวิทยาการและก็ขนบอ่าขนบธรรมเนียมประเพณีนะ ศาสตร์และศิลป์ต่างๆนะสถาปัตยกรรมด้วยอ่ายกตัวอย่างในภาพครับอันนี้ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมเนาะที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธานะครับของศาสนานะอันนี้เป็นศาสนาพุทธเนาะนะวัดวาอารามถูกสร้างขึ้นนะเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามละเอียดละออนะครับถือว่าเป็นงานปราณีตมากๆมันบ่งบอกถึงเรื่องของความศรัทธา นะครับในพระพุทธศาสนา เนาะอันนี้ก็คือความสำคัญอันแรกนะครับอ่ะดูต่อนะครับ ต่อมาครับศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะ เพราะเราจะสามารถดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของศาสดาหรือว่าหลักธรรมคำสอนของศาสนาได้ นะ บางคนก็นะครับมีวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไปอาจจะประกอบอาชีพแตกต่างกันอย่างไรก็ตามนะครับแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือจะต้องเป็นไปตามศาสนา นะครับขออนุญาตนิดนึงเสียงดัง อ่ะโอเคต่อนะ ศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจนี่อันนี้สำคัญ ที่พึ่งทางใจคืออะไร อ่าเขาบอกว่าเวลาเราเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจเนาะมี ความทุกข์ร้อนนะครับหรือว่า มีปัญหาอะไรที่เราให้เรานะรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยเขาบอกว่าศาสนาเป็นที่พึ่งได้ นะขออนุญาตนักเรียนครับอ่านักเรียนปิดไมค์ให้หน่อยครับพอดีมีเสียงเข้ามา โอเคอ่าขอบคุณครับขอบคุณมากครับอ่า เวลาเราเนี่ยมีความไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยนะเราบางคนเนี่ยก็จะพึ่งในเรื่องของศาสนา นะเช่นรู้สึกโอ้โหช่วงนี้นะดวงไม่ค่อยดีเลยนะก็ว่ากันไปนะเออรู้สึกนะทุกข์ร้อนใจยังไงไม่รู้ปัญหาเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยไปที่วัดทำบุญดีกว่านี่นี่ก็คือเป็นที่พึ่งทางใจหรือยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราไปหรือว่าเจออะไรที่มัน อ่าเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ย <laughs> นะเจอสิ่งลี้ลับอย่างเงี้ยบางคนบอกโอ้ไม่รู้จะพึ่งอะไรละเออสวดมนต์ดีกว่านะครับนึกถึงพระดีกว่าอ่านั่นแหละนั่นคือที่พึ่งทางใจครับศาสนาก็เป็นที่พึ่งทางใจได้นะครับเนาะเวลาบางคนเนี่ยเจอปัญหานะครับไม่สามารถแก้ปัญหาได้เนาะยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะโควิดนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยนะบางคนแก้ปัญหาด้วยการจบชีวิตหรือว่านะฆ่าตัวตายอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรนะครับไม่ควรถ้านักเรียนเข้าใจในเรื่องของหลักธรรมคำสอนนะอาจจะยกหลักธรรมคำสอนนะครับเช่นเรื่องการปล่อยวางนะเป็นธรรมชาตินะชีวิตมันมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอ่าถ้านักเรียนคิดได้อย่างนี้นะมันก็อาจจะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้เนาะเออนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของที่พึ่งทางใจอันนี้สำคัญ อ่ะต่อ ศาสนาทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เออเพราะทุกๆศาสนาเนี่ย ล้วนสอนให้เป็นคนดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติสัญชาติอะไรก็ตาม นะครับถ้าเรามีเป้าหมายอันเดียวกันแล้ว นะความสงบสุขเกิดครับ อย่างครูยกตัวอย่าง อย่างศาสนาพุทธเนี่ย มีแค่ประเทศไทยหรือเปล่าที่นับถือศาสนาพุทธ ไม่ใช่ครับ ต่างประเทศเขาก็มี นะเออต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันดังนั้น เมื่อเรามีความแตกต่างตรงนี้แต่เรามีจุดมุ่งหมายร่วมกันนะ เรารู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับความสงบสุขมันจะเกิดขึ้น นะครับนะอาจจะไม่ว่าจะความแตกต่างในเรื่องของศาสนาโอ้ศาสนามีเยอะแยะมากมายเลยนะมีความแตกต่างกันเยอะ นะแต่เป้าหมายก็คือสอนให้คนเป็นคนดีนะครับนั่นคือ ความสงบสุขจะเกิดนะครับถ้าทุกคนรู้หน้าที่เป็นคนดีเนาะอ่ะต่อนะ ศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มรดกคืออะไรมรดกก็คือสิ่งที่สืบทอดใช่ไหมตกทอดนะต่อๆกันมานะครับแต่ในทางศาสนาเนี่ยศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่มรดกของคนใดคนหนึ่งเนาะมันเป็นสิ่งนะของของทุกคนนะครับดังนั้นศาสนาเนี่ยจึงเป็นมรดกนะก็จะมีทางด้านรูปธรรมด้วยรูปธรรมก็คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้เช่นศาสนสถานโบสถ์นะวัตถุโบราณวัตถุสถาปัตยกรรมต่างๆนี่ถือว่าเป็นมรดกนะครับ ต่อมามรดกทางด้านจิตใจ นะครับเช่นหลักธรรมคำสอนนะครับความเชื่อแล้วก็คุณธรรมต่างๆนะครับอันนี้นะสำคัญเลยก็คือความเชื่อครับ หากเราศรัทธา หรือเชื่อในอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย นะครับ นะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะมีจิตใจที่มุ่งมั่น ไปในด้านนั้น เช่นเราเชื่อในหลักธรรมคำสอนเนี่ย เออเอ้ยครูพูดบอกว่าเอ้ย นั่งสมาธิทุกวันเนี่ยมันจะทำให้จิตใจสงบจริงไหมวะเอออย่าเพิ่งเชื่อลองดูก่อนไปลองทำดูนะพอเราลองทำปุ๊บเออเฮ้ยมันใช่จริงๆเว้ย คุณครูบอกว่าให้นั่งสมาธิสักวันละสิบนาทีห้านาที จิตใจเราสงบขึ้นนะครับอันนี้นะมันก็คือสิ่งที่เกิดจากความเชื่อนะครับบางคนไม่เชื่อก็พูดไปเขาก็ไม่เชื่อเนาะอันนี้เป็นมรดกนะครับอ่ะต่อนะ สุดท้ายเลยเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยครับ อ่าดูยิ่งใหญ่เนาะ ศาสนาเนี่ยสามารถนำไปใช้พัฒนาชาติได้ นะยกตัวอย่างพระพุทธศาสนาเนี่ย มันสามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาชาติได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การพัฒนาเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้น ควบคู่กันไป ทั้งทางด้านจิตใจและก็ด้านวัตถุ ถ้าในปัจจุบันนักเรียนจะสังเกตได้ว่า นะเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เป็นวัตถุเนี่ยมันถูกพัฒนาไปไกลมากๆแล้ว นะแต่บางครั้งเนี่ย จิตใจเนี่ยของคนเรามันไม่ได้พัฒนาไปด้วย อ่าจึงเกิดนะครับอย่างที่เราเห็นในข่าวเนาะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยอะไรต่างๆเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเพราะว่าการพัฒนามันไม่ได้ถูกพัฒนาควบคู่กันไป การพัฒนามันต้องพัฒนาทั้งด้านจิตใจและวัตถุเนี่ยมันต้องไปพร้อมๆกันครับ เออจะต้องพัฒนาพร้อมๆกัน ซึ่งการพัฒนาทางด้านจิตใจเนี่ยมันก็ใช้เรื่องของศาสนาเรื่องของหลักธรรมนั่นเองเข้ามา ส่วนพัฒนาทางด้านวัตถุเทคโนโลยีเอ่อก็ใช้นักวิทยาศาสตร์นะใช้ อะไรต่างๆเนาะเทคโนโลยีเข้ามานะครับจะต้องพัฒนาควบคู่กันไปครับเนาะนี่คือสิ่งสำคัญ นะ อ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้ายสุดท้ายสำหรับชั่วโมงนี้เนาะ เป็นคำถามนะครับคำถาม ทีนี้คำถามตรงนี้นะครับ นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ทำลงในสมุด หรือถ้าใครไม่มีสมุด นักเรียนทำลงในกระดาษก็ได้นะครับ ซึ่งคำถามของครูสองข้อเนี่ยเป็นคำถามที่ไม่ยากนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เพิ่งเรียนมาเมื่อสักครู่ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจครูอาจจะพูดเร็วไปนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเนาะเออนักเรียนอาจจะไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลัง หรือศึกษาเองในหนังสือหรือช่องทางอื่นๆก็ได้ คือจะบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเนาะเราสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากหลายหลากหลายช่องทางมากเอออย่างสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเนี่ยรู้อะไรอยากรู้อะไรถามได้เลยครับ บางคนอยากรู้เกี่ยวกับศาสนา แต่ไม่อยากฟังไม่อยากอ่านทำไงอ่ะ เปิดเป็นนะคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันดูก็ได้ก็เพลินๆไปอีกแบบหนึ่งแล้วแต่อ่าแล้วแต่เรานะสะดวกเลยอยากจะศึกษาแบบไหนอ่าแต่เป้าหมายก็คือจะต้องมีความรู้ตรงนี้อ่ะข้อแรกเลยนะอ่าใครที่มีสมุดนักเรียนจะจดก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะแคปหน้าจอไว้ เอาไว้ทำเวลาอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน ส่วนใครจะจดก็จดได้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคำถามนะครับ นักเรียนก็เขียนว่าวิชาสังคมคำถามนะครับ ข้อที่หนึ่งเพราะเหตุใดเราจึงต้องนับถือศาสนาเออนักเรียนสามารถตอบในความคิดของนักเรียนเองก็ได้ ไม่จำเป็นว่าเอ้ยเอ้ยจะถูกหรือเปล่าไม่ครับ ไม่จำเป็นนะ เอาตามความคิดเราเลยครูอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรทำไมเราจึงต้องนับถือศาสนา และศาสนามีความสำคัญต่อวิถีการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร เออเนาะถามสองสองข้อนะในหนึ่งในหนึ่งคำถามนี้นะเออนักเรียนก็แยกตอบมานะเขียนตอบตอบแล้วก็อธิบายมาเลยนะเพราะเหตุใดเราจึงต้องนับถือศาสนาเออเอาตามความคิดของนักเรียนเองก็ได้นะอ่าจดจดเลยไว้เลยก็ได้นะครับ ส่วนใครจะแคปหน้าจอไว้เอาไว้ทำทีหลังก็ได้ไม่ว่ากัน เดี๋ยวครูจะส่งนะครับนะตรงนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งอ่ะข้อที่สองนะ นักเรียนคิดว่าศาสนามีความสำคัญต่อการพัฒนาชาติไทยอย่างไร เอาแค่ชาติไทยพอนะ ศาสนาเนี่ยมีความสำคัญยังไง ต่อการพัฒนาชาติไทยเออนักเรียนก็อธิบายมาเอออาจจะพูดมาว่าเอ้ยมันสำคัญยังไงทำไมต้องมีศาสนา ศาสนาเอาไปใช้พัฒนาชาติไทยยังไง หรือจะยกตัวอย่างหลักธรรมคำสอนที่ใช้ในการพัฒนาก็ได้ แล้วแต่นะ นักเรียนสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมในหนังสือเรียนวิชาสังคมก็ได้นะครับนะหรือจะสืบค้นนะใน ช่องทางอินเทอร์เน็ตนะ Google อะไรก็ก็ว่าไปนะได้หมดเลยครูเชื่อว่านักเรียน เอาข้อความนี้ไป search เนี่ยครูว่ามีคำตอบขึ้นมาเต็มเลยแหละ <laughs> นะอันนี้ไม่ได้แนะแนวทางนะครับแต่ว่านะมันเป็น เรื่องของการศึกษาในยุคใหม่ นะครับนะทำอย่างไรก็ได้นักเรียนจะศึกษาช่องทางไหนก็ได้ขอให้นักเรียนมีความรู้แค่นั้นเองนะครับเนาะพอปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีไปไกลแล้วไม่จำเป็นต้องรอครูอย่างเดียวนะหนังสือนักเรียนได้ไปแล้วเฮ้ยว่างๆก็อาจจะนั่งอ่านล่วงหน้าไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรอครูก็ได้นะครับโอเคเนาะ สำหรับวิชาสังคมนะครับมี คำถามนะครับสองข้อทำลงในสมุดหรือกระดาษ นะครับ นะสองข้อนะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็จะมาต่อ นะครับในเนื้อหาเดิม อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่
อ่า มีใครสงสัยอะไรไหมเปิดไมค์ซักซักถามได้นะครูอาจจะพูดไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจำกัดเนาะเพราะหลังจากนี้นักเรียนจะต้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ต่อนะครับ นะ อ่า
ครับ
แต่เดี๋ยวเปิดเทอมมาวันที่สิบสี่เนี่ยอ่าสิบเจ็ดใช่ไหมเออสิบสี่เนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีตารางใหม่ออกมานักเรียนก็ได้เรียนเต็มที่เลยนะครับนะไม่ต้องกังวลเนาะอยู่กันยาวๆแต่ตอนนี้เวลาจำกัดเนาะครูอาจจะพูดไวนิดนึงใครที่ไม่ได้เข้ามาหรือว่าฟังไม่ทันอย่างไรนะครับ เรียนสามารถไปดูคลิปนะย้อนหลังได้เดี๋ยวครูจะส่งนะวิดีโอนี้แหละที่เราเรียนกันนี่แหละไปให้นะในไลน์กลุ่มนักเรียนก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับสี่สิบนาทีมีใคร
อิ๋วพอดี
สงสัยอะไรไหมเอ่ย มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับโอเคนะสำหรับวิชาสังคมมีภาระงานนะครับคำถามสองข้อนะครับบอกเพื่อนคนที่ไม่ได้เข้าด้วยนะ
ไม่
นะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับนะก็ขอให้น้องเรียนนะครับมีความสุขนะในการเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ดูแลตัวเอง
ค่ะ
นะให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วพบกันใหม่นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพอ
ครับ